คุณเทพไทยวิเคราะห์ว่าเขาไม่ฉีกกันหรอกเขาไม่แตกกันหรอกมันแค่ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกัน
ครับ ฮะ
เหมือนเหมือนสามีภรรยา
ครับ
ตบจูบตบจูบ
อืม
คืนนี้ทะเลาะพรุ่งนี้เช้าดีกัน
อืม
ตอนเช้าทะเลาะกลางคืนนอนร่วมเตียงเดียวกันได้
อืม นอนเตียงเดียวกันแต่ว่าอาจจะฝันคนละเรื่อง
ฝันคนละเรื่อง
เออไม่ได้ฝันเรื่องเดียวกันเนี่ยนอนเตียงเดียวกันฝันคนละเรื่อง
หันหันหลังใส่กันหันหลังใส่กันแต่สุดท้ายเตียงเดียวกัน
คิดคนละอย่างหันหลังอ่าหันหลังใส่กัน แต่ยังอยู่ยังอยู่เตียงเดียวกัน
แล้วทำไมถึงมีข่าวว่าพรรคเพื่อไทย ต้องการริบกระทรวงมหาดไทยคืน
คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับเป็นกระทรวงที่มีบทบาท มากที่สุด คือเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือปัจจุบันนะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ สองกระทรวงเนี่ยเขาต้องถือไว้อยู่ในมือเนี่ย ให้กับพรรคอื่นไม่ได้เนี่ยคือหนึ่งกระทรวงมหาดไทย สองกระทรวงการคลัง ส่วนกระทรวงอื่นๆก็แล้วแต่บางคนบอกแล้วกระทรวงกลาโหมด้วยบางคนก็แล้วแต่กระทรวงการต่างประเทศด้วยอะไรเนี่ยแต่สองกระทรวงนี้เนี่ยต้องอยู่ในมือ ผมคิดว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาอาจจะคิดผิด เพราะเขาไปตั้งโจทย์ว่า ในรัฐบาลเศรษฐาว่าการที่ร่วมรัฐบาลกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งมาจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย จะไม่ต่อวีซ่า ให้กับรัฐมนตรีเดิม คนที่เป็นรัฐมนตรีในกระทรวงเดิมหรือพรรคอยู่ในกระทรวงเดิมเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนหมด อ่าใครเคยอยู่ที่จะต่อทุกคนก็อยากจะต่อที่เดิมหมดแหละไอ้คนที่อยู่กระทรวงการท่องเที่ยวก็อยากจะอยู่ท่องเที่ยวต่ออะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าเขาตั้งกติกาว่า ไม่ให้อยู่แม่อยู่ก็คือว่ากระทรวงเกรด เอ ของพรรคภูมิใจไทยก็คือกระทรวงคมนาคม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแม่นั่งต่อกระทรวงคมนาคมคุณก็ต้องเอากระทรวงอะไรที่เกรด เอ เหมือนกันมาแลก ใช่ไหมล่ะอ่าพอมาแลกก็ มันก็มีสองกระทรวงก็คือกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงคมนาคม ถ้าหากคุณเอากระทรวงคมนาคมคุณก็ต้องเอามหาดไทยให้เขา พอเอากระทรวงมหาดไทยให้เขาก็ท้วงติงนะหลายคนก็ในพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่อยากจะเสียกระทรวงมหาดไทยเพราะกระทรวงมหาดไทยมันจัดการอำนาจรัฐโดยเบ็ดเสร็จ มันคุมกลไกรัฐตั้งแต่ผู้ว่ายันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะได้แต่พออยากจะได้ไม่รู้จะเอากระทรวงไหนให้กับพรรคภูมิใจไทยเพราะ พรรคภูมิใจไทยถ้าได้วีซ่านั่งกระทรวงคมนาคมต่อเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าอะไรมันเกิดขึ้น เออในกระทรวงคมนาคม
สนุกสนานอ่า
เออเขามี เขามืออาชีพอยู่แล้ว
โอ้ยเขามีโครงการเยอะแยะมากมายอ่า
มี ในการจัดการ
อ่า
เขาแน่นอนอยู่แล้วเขาก็อยากได้อยู่แล้ว อ่าเพราะฉะนั้นพอเขามาอยู่กระทรวงมหาดไทย เขาก็ทำการเมืองเป็นอีกไง เออพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำการเมืองเป็นอีกวันที่เขาอยู่กับรัฐบาลลุงตู่เขาอยู่กระทรวงสาธารณสุข เขาคุมอสมองค์กรเล็กๆนะอสมเนี่ยแต่ว่าเขาใช้ โครงข่ายเงื่อนไขอสมเนี่ยสามารถมาแปลเป็นคะแนนนิยมทำคะแนนให้เขาเนี่ย จนเขาได้สส เพิ่มขึ้นลองดูกี่คน
ล้านกว่าคนนะอสมอ่ะ
ล้านสามหมื่นแปดพันคน
ฮะ อ่ะ
อ่า จัดการ เป็นหัวคะแนนเป็นดูแลจัดการได้หมดคะแนนเขาก็มาพอสมควรและวันนี้เขาอยู่กระทรวงมหาดไทยกลไกรัฐมันใหญ่มันครอบจักรวาลอย่างเงี้ย เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ปีเจ็ดสิบเนี่ยนะถ้าคุณทักษิณจะเอาสองร้อยเสียงเนี่ยนะยากถ้ามหาดไทยยังอยู่ในมือของพรรคภูมิใจไทยมันก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องริบกระทรวงมหาดไทยคืน
คือคำว่าริบไม่ใช่แลกนะผมถึงถามว่าแล้วอยู่ๆไปริบเขาเนี่ยเขาจะยอมเหรอ
อ่า ผมว่าเขาไม่ยอมหรอกมันต้องแลกถ้าแลกนะ ไอ้ถ้าแลกเนี่ยคราวนี้ก็ต้องคิดไงคือพรรคภูมิใจไทยก็ต้องคิดถ้าแลกคือไอ้ไปริบเขาเอาดื้อๆอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมหรอก
คือมันมีแค่กระทรวงเดียวที่แลกได้คือคมนาคมไม่ต้องพูดเลย
คมนาคมเออแล้วก็มี
คลังไม่มีทางปล่อยหลุดมือแน่นอน
มีงบ มีงบประมาณสูงสุดอยู่ในตอนนี้
ถูก
ใช่ไหมสามสี่แสนล้าน
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณสุริยะจะเอาไปไว้ไหน
เอออันนี้แหละคุณสุริยะไว้ไหนแล้วยิ่งคุณสุริยะกำลังคิดโปรเจกต์ฝันเฟื่องอยู่ตั้งหลายโปรเจกต์อยู่เนี่ยนะเออแล้วที่เอากระทรวงคมนาคมมาในตอนนั้นก็มาให้คุณสุริยะนี่แหละ
ฮะ โดยตรง
โดยตรงอยู่แล้วและวันนี้เนี่ยจะยอมเสีย กระทรวงคมนาคมเอาสุริยะออกเพื่อแลกกับกระทรวงมหาดไทยให้กับภูมิธรรมอย่างเงี้ย ผมว่ายากนะ
แต่วันที่คุณเศรษฐาเป็นนายกย้อนกลับไปนะคุณเทพไทยคุณผู้ชมวันนั้นเนี่ยว่ากันว่าพอเว็บแรกที่บอก
อ่ะอ่ะ
ภูมิใจไทยเอามหาดไทยไปว่ากันว่ายี้กันทั้งพรรคเลยนะไม่อยากได้จริงไหม
คือ
ได้ยินมาตามนี้
คือไม่หรอกคือ การเมืองไทยเนี่ยนะคุณต้องเลือก ระหว่างอำนาจกับเงิน กระทรวงที่มันมีอำนาจ กับกระทรวงกระทรวงที่มันมีเงิน เพราะการเมืองไทยถ้าคุณมีอำนาจเงินมันไม่ยากที่จะหาเงินมานะมีอำนาจแล้วหาเงินได้
หรือมีเงิน
แล้วมีเงินก็หาอำนาจ
แล้วก็ไปหาอำนาจได้
อ่าเออหาอำนาจได้
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันของคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แหละพรรคภูมิใจไทยก็เป็นอยู่แล้วก็เป็นมันก็ทำเป็นเป็นพรรคเออ
เขาเป็นพรรคที่ทำงานเป็น
ทำเป็นเออทำงานเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่มาไทยแล้วก็ก็ใช้เป็นประโยชน์วันนี้คุณคุณคุณทักษิณเห็นไงเห็นว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม
นี่ออเดิร์ฟไปแล้วนะทดลองไปแล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นวันที่พรรคสีแดงแข่งกับสีน้ำเงินในจังหวัด ที่แข่งกันสองสีนี้นะไม่เอาสีส้มนะไอ้สีส้มในมันหมู
ไม่เอาตัวแปร
อ่าเอาเอาเอาประเภทที่แข่งกันตัวที่แข่งกันเนี่ย
ตัวตัวเลยอ่ะตัวตัวเลยอ่า
เห็นได้ชัด ว่าสู้พรรคน้ำเงินไม่ได้ เพราะอะไรเพราะกลไกรัฐน้ำเงินเนี่ย มันมีกลไกรัฐกระทรวงมหาดไทยได้พร้อม
ครับ
แดงเนี่ยมีแต่กลไกรัฐก็คือตำรวจเออกระสุนดินดำ พรรคน้ำเงินไม่เสียเปรียบสีแดงอยู่แล้วเผลอๆแดงจะน้อยกว่า เออแดงมีแต่คนเสนอหน้าแต่มันมีมีคนเสนอเงิน ใช่ไหมไม่มีคนพกกระสุนมีแต่หน้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายพื้นที่อย่างเช่นอ้าวศรีสะเกษแพ้หลุดลุ่ยไหมล่ะ
อ๋อแพ้
อ่าเชียงรายอย่างเงี้ย
แพ
อ่าแพ้เห็นไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านายใหญ่คงสรุป
้
ว่าเออให้อำนาจมันมันใช้อำนาจเป็นเว้ย เออแล้วมันเอาเราได้เลยมันเอาชนะเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปล่อยให้มันคลองไปถึงปีเจ็ดสิบแล้วก็ถึงวันเลือกตั้งปีเจ็ดสิบแล้วมหาดไทยยังอยู่ในมือของสีน้ำเงินเนี่ย ฝันที่จะสีแดงจะได้สองร้อยเนี่ย น่าจะยาก เพราะฉะนั้นก็คิดไงเพราะฉะนั้นก็แลกกระทรวงปรับกระทรวงใหม่เอาคืนมาได้ไหมอะไรเนี่ยมันก็เกิดความคิดนี้นี่มา
แสดงว่าในเชิงการเมือง
ครับ
ไอ้ข่าวที่ออกมาว่าจะริบเนี่ยจริงคิดจริง
ครับ
ถูกไหมในเชิงการเมืองต้องเรียกว่าคิดจริง
คิดอยู่แล้ว
แล้วคิดดังๆให้ได้ยิน
ใช่เอ่อแต่ว่ามันมันมันไม่ได้เพราะว่าคือพรรค
อ่า
ภูมิใจไทยเนี่ยมันไม่ใช่ตะเกียงไร้ไร้น้ำมัน
ไม่หมูนะคร
ไม่หัมูไง
บอืม
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระบวนการตอนนี้นะ ตีกระทบชิ่งมายักพรรคสีน้ำเงินเนี่ยมากอย่างเช่น กรณีมีคนไปยื่น ดี เอส ไอ เพื่อที่จะเอาผิด การสรรหาสว ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าสวมันสีน้ำเงินทั้งหมดในตอนนี้ ไอ้ที่เขาบอกว่าจะเปลี่ยนจากสวสีน้ำเงินให้เป็นสวสีแดงเนี่ยเออ
อืม
เป็นการพยายามที่จะทำ โดยผ่าน ดี เอส ไอ อ่าถามว่า ดี เอส ไอ คืออยู่กระทรวงอะไรกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมของใครใครคุมอยู่ก็คือคุณทวีคุม
ยุติธรรม
แต่คุณทวีก็พรรคประชาชาติก็พรรคสาขาของของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว เออเพราะฉะนั้นก็รับลูกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่จะต่อรองอีกไงเพื่อที่จะดิสเครดิตหรือว่าจะล้มกระดานสวเพราะตอนนี้สวสีน้ำเงินเนี่ยมันแพ็กกันแน่นมาก ความคิดของนายใหญ่เนี่ย คือแกอาจจะคิดล้าหลังไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ยี่สิบปีที่แล้วที่เราได้สวครั้งแรกเข้ามาเนี่ยนะเลือกเข้ามาเลย
ครับ
และพอสุดท้ายพอเข้ามาอยู่ในสภา ก็ระบอบทักษิณก็ช้อนซื้อหมด
ค่อยๆซื้อทีละคนทีละคน
ซื้อหมดได้หมด ได้เสียงข้างมากไป เขาเที่ยวนี้เขาก็คงคิดอย่างนั้นไง ว่าเอามาเข้ามาเออเข้ามาแล้วกันกูก็ไปช็อปเอากูก็ไปตกปลาในอ่างก็แล้วกันกูก็ไปช็อปเอา
ครับ
แล้วแต่ว่ามันจริงๆเนี่ยตอนนี้มันเข้ามาเกือบครึ่งปีแล้วเนี่ยนะ มันพรรคสวสีน้ำเงินมันยังแพ็กทีมมันแข็งเป๊กเลยนะ
ยังช้อนไม่ได้
ยังเอาไม่ได้แต่กระจายมันยากมากแล้วกันคุณดูการโหวตแต่ละโหวตดิเห็นได้ชัดไงไม่มีแตกแถวเลยก็แล้วกันนะเออเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำต้องมีเงื่อนไขมีมาตราการอะไรที่จะไปกดดัน
ครับ
อ่าไปกดดันเพราะถ้าปล่อยให้สวสีน้ำเงินเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยมันกระทบอะไรกระทบต่อองค์กรอิสระ ซึ่งตอนนี้องค์กรอิสระเนี่ยกำลังหมดอายุกันเพียบเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่การสนาในรอบนี้แล้วในขณะที่สวยังไม่แตกแถวอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนข้างขวาได้เลยใครเป็นอะไรใครเป็นอะไรได้หมดเออ
ถ้ามองตามนี้ การเมืองต่อจากนี้
ครับ
ถ้าถ้าให้ผมมองอย่างนี้ก่อนนะดูเหมือนว่าสีน้ำเงินก็ไม่ได้สบายตลอดกาล ก็จ่อคอหอยหลายเรื่องเหมือนกันเพลียงพล้ำหลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำจิตวิญญาณสีแดงเขาถึงขนาดคุยกับพระเจ้าได้อะไรจะทานเขาได้ครับ
คือต่างคนต่างก็ ก็อวดว่าตัวเองก็มีแบ็คดีมีผนังทองแดงกำแพงเหล็กพิงหลังอยู่ คือผู้นำจิตวิญญาณนายใหญ่พูดตลอดว่าเจรจากับพระเจ้าได้ จะขอพระเจ้าสิบเจ็ดปีที่หายไป จะขอกลับคืนมาสิบเจ็ดปีเพื่อจะรับใช้ประเทศชาติ แล้วก็พยายามพูดว่าตัวเองเหมือนกับตัวเองเป็นคนมีเส้นไง
แต่แต่อันนี้เดี๋ยวก่อนนะความหมายที่ผมกับคุณเทพไทยหมายความเนี่ยมาจากการพูดของเขาเองนะ
มาจากการปราศัยหาเสียงที่เวทีศรีสะเกษของคุณทักษิณ
เราไม่ได้ไป อ่า ถูก ถูก ไม่ใช่เราคิดเองนะอ่า
อันนี้เราโค้ดคำพูดเขามาพูด
ทีนี้มันก็เลยเหมือนว่าภาพที่ออกมาเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่มีใครทานก็โหระดับ
พระเจ้า
เออ
เออคุยกับพระเจ้าได้อะเออคิดอย่างนั้น
เออแล้วใครจะไปทานเขาได้
อ่าแต่ว่าอย่าลืมว่าคนเขาก็อาจจะโม้
โม
เกทับอาจจะเกทับสีน้ำเงินไง คือสีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยคือตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมของแท้เหมือนกันนะเออฝ่ายสีน้ำเงินเนี่ยอนุรักษ์นิยมเนี่ยของแท้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ เป็นโนเนมหรือว่าไม่มีสังกัดไม่มีคนถือหางเออไม่มีค่ายไม่ใช่นะเขาก็มีไงก็ต่างคนต่างก็มาคู่กันไงว่าใครเส้นใหญ่กว่ากันใครเออ
หมัดหนักเหมือนกัน
ใครเส้นใหญ่กว่าใครกันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นไอ้สองพรรคนี้นะแน่นอนที่สุดเลยยังต่อรองอำนาจยังต่อรอง การเมืองอยู่ผมบอกคุณต้นเลยว่าการปรับครม.นะอันนี้เราพูดแค่สองพรรคแต่จริงๆการปรับครม.เนี่ยในครม.มันมีอยู่หลายพรรค แล้วมีคนวิเคราะห์ว่าหลังจากการอภิปรายครั้งนี้ มันจะเป็นเงื่อนไขที่จะต้องมีการปรับครม.
ครับ
แล้วก็หลายคนก็พูดว่าพรรคเพื่อไทยจะริบกระทรวงมหาดไทย จะริบกระทรวงพลังงานคืนมา ซึ่งผมว่าอย่าว่าริบแลกกันเนี่ยนะแต่จะปรับจะปรับเนี่ย ผมบอกว่ามันไม่ได้หมูหรอกแต่ละคนเนี่ยมันก็มีแบ็คมีพวกมีนายทั้งสิ้น พรรคภูมิใจไทยแน่นอนที่สุดแหละตัวแทนอนุรักษ์นิยมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว คุณจะไปปรับคุณพีรพันธ์ออกจากกระทรวงพลังงาน วันนี้คุณพีรพันธ์ก็ มีแบ็คเหมือนกันแบ็คแม้กันนะ
ก็แบ็คดีไม่แพ้ ไม่แพ้พรรคน้ำเงินไหม
เออก็นั่นแหละมันก็ไม่แพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมูอ่ะคุณอย่ามาโม้เลยว่าเออคุณจะเอาได้คุณจัดการได้พระเจ้า คุยกับพระเจ้าได้แล้วก็คุณจะจัดการได้ไม่จริงหรอกแต่ละคนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปทั้งสิ้น
ในเชิงการเมืองอีกเช่นกัน
ครับ
นอกจากคำว่าโมนี่คือ นี่คือการ การเขียนเสือว่าเฮ้ยข้ายังเจ๋งอยู่ข้ายังมีน้ำยาอยู่แต่ในความเป็นจริงเขาก็อาจจะคิดว่า จริงๆแล้วเขาจะเขาจะโดนเมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่า
ก็ไม่หรอกคือคือตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าคือเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนกับ มีเจ้านายอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีลูกน้องอยู่ลูกน้องแต่ละคนอยู่หลายคนเนี่ยนะ ลูกน้องต่อลูกน้องด้วยกันพยายามที่จะชิงว่าตัวเองใกล้ชิดนาย ใกล้ชิดนาย
เขาสร้างภาพกันแบบนั้นนะอืม
แบบนั้นไงเออมาประจ้างใช้ชิดนายก็เกทับกันไปไงก็เหมือนกับเวลาเรามีนายอยู่คนนะเอามีเอามีเอาสมมติว่าผมอ่ะยกตัวอย่างไอ้ทำคือหมายความว่ามีคุณอภิสิทธิ์อยู่เป็นนายและผมก็เป็นลูกน้องคุณอภิสิทธิ์คุณศรีโชคคุณจวนนท์คุณต้นคุณอะไรเนี่ยก็เด็ก
ฮะฮะ
ก็ในทีมนี้เราก็พยายามมาโอ้ยผม ใกล้ชิดกับเมื่อไปเที่ยวกับคุณอภิสิทธิ์มานะไปกินข้าวคุณคือพยายามเกทับในในในหมู่ลูกน้องอ่า
ในทีมเดียวกันเนี่ยอ่า
อันนี้ก็เหมือนกันเลยเขาพยายามจะว่าเอ้ย ผมมีเส้นนะ
ครับ
เออเพราะผมทำอะไรก็ได้นะเออเพราะก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า แต่การเมืองออกได้ทุกหน้าคุณเทพไทย
ครับ
ถึงยังไงก็ตามสูตรที่บอกว่าถ้าริบกระทรวงไม่ได้แต่คุยกันไม่รู้เรื่องเอามันออกไปเลย นับเสียงดูตอนนี้พรรคภูมิใจไทยไปรวมกับพรรคประชาชนเต็มที่ได้สองร้อยสิบนิดๆอีกฝั่งหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบเลยนะยังเกินครึ่งสูตรนี้มีสิทธิ์ไหม
คือ
ไม่ไม่เอาพรรคประชาชนเข้าร่วม
เออคือหมดสิทธิ์เอางี้ว่า เอาพรรคภูมิใจไทยออกเนี่ยนะหมดสิทธิ์ที่จะเอาเขาออก
สุดท้ายมันจะกลับมาที่แบ็คอีก
เออมันมีแบ็ค <coughs> หมดสิทธิ์จะออกแล้วคุณจะเอาสมมติว่าคุณจะเจรจาต่อรอง หรือคุณจะ หัก ทีมพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนะอาทิตย์ก็บอกจะไปจับมือกับพรรคประชาชนสลับขั้วนี่นะ ภูมิใจไทยโทษพรรคพรรคเพื่อไทย
เอาเอาสูตรสูตร เอาสูตรแรกก่อนสูตรแรกนะ
อืม
เพื่อไทย ตัดภูมิใจไทยออกไปเลย
เออหมด
แล้วไม่จับมือกับประชาชนด้วยนับเสียงแค่นี้สองร้อยหกสิบ
จะหมด ใช่หมดสิทธิ์
สองร้อยเจ็ดสิบก็อยู่ได้เอา
ครับไม่กล้าทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าทำเชื่อผมพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่หมู เออมีแบ็คผมเชื่อการเมืองตอนนี้มันเล่นด้วยการเมืองแต่ใครแบ็คดีกว่ากันเนี่ยเออใครแบ็คดีกว่า เพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ยเขาพยายามขู่พวกนี้เพื่อที่จะเอาใจว่า ให้พวกนี้เขาเชื่อฟังคือมีเกมต่อรองถ้าคุณไม่ยอมผมแล้วถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาผมก็ข้ามขั้วไปจับกับพรรคประชาชนซึ่งมีอยู่ไงเออซึ่ง ทักษิณก็อ่านเกมว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยกลัวสีส้มอยู่
ครับ
พอยันต่อรองก็โอเคก็กูก็ไปกระโดดไปสีส้ม
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าทักษิณไม่กล้าทำ ถ้าทักษิณกระโดดไปอยู่กับสีส้มเมื่อไหร่ แล้วประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะ ทักษิณก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเดิม ก็คือรูปเดิมเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องหนีออกนอกประเทศอีกสิบเจ็ดปี
เข้ารูปเดิมเลย
เออแล้วทักษิณจะกล้าวันนี้เนี่ยทักษิณไม่กล้าอยู่แล้วที่จะทะเลาะกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว